ลูกค้าของเรานะคะ วันนี้มารับรถถึงสองคันกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะพี่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปุ๋ยกันแล้วนะคะ ที่รถบ้านมือสอง Unicorn ทู ค่ะนะคะ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมปุ๋ยมายืนถึงตรงกลางตรงนี้นะคะ บอกเลยค่ะ วันนี้วันพิเศษค่ะ ลูกค้าของเรานะคะ วันนี้มารับรถถึงสองคันกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะพี่
ครับ
มารับรถสองคันกันเลย การบริการของเราเป็นยังไงบ้างคะพี่
โอเคครับ
โอเค เรื่องเร็วไหมพี่
เร็วครับเร็ว
กี่วันคะ
สองวัน
สองวันแล้วสำคัญเลยเป็นเสาร์อาทิตย์ด้วยใช่ไหมพี่
ครับ
โอ้โห พี่รู้จักเต็นท์รถของปุ๋ยได้จากช่องทางไหนคะ
พอดีขับรถผ่านมามาส่งลูกก็เห็นทุกวันนะครับ
อ๋อ ขับรถผ่านมาส่งลูก ก็เลยตัดสินใจเข้ามาหาปุ๋ยที่ Unicorn ทู Car แล้ววันนี้ก็รับรถเลยทีเดียว สอง คัน ใช้เวลาทำสัญญาแค่ สอง วันแล้วสุดๆเลยค่ะ เป็นเสาร์อาทิตย์ด้วย วันนี้วันจันทร์มารับรถแล้วค่ะ รถสวยถูกใจเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ ก็อีกสักนิดนึงค่ะ อยากจะให้พี่แนะนำคนทางบ้านที่กำลังหารถไว้ใช้อยู่สักนิดนึงค่ะ
ใครผ่านมาเต็นท์นี้สนใจก็แวะดูได้ครับ
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะปุ๋ยฝากไปด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังหารถไว้ใช้นะคะ อยากมีรถใช้อยากได้รถขับ แล้วก็รถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้ เข้ามาหาเราได้เลยค่ะ Unicorn ทู Car ร่มเกล้า ยี่สิบเอ็ดทับเก้า วันนี้ปุ๋ยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ